ดูบ้าน
อยากให้พาทัวร์บ้านที่กรุงเทพหน่อย
มาดูอะไร นี่คืออะไรรู้ป่ะอันนี้ฟัน หลบไปก่อนเดี๋ยวขอเข้าเข้าถ่ายก่อนแป๊บนึงเธอหลบไปก่อนเออหลบหลบไปก่อน
พี่พี่พี่ไอ้นี่มันไม่ซับช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้เหรอไม่ใช่ไอ้เหรอไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย
ถ่ายครับ มาหายบัวครับ
ทำอะไรวะเนี่ยทำไมต้องมีกล้องอะไรเยอะแยะขนาดนี้
แวะมาเยี่ยม
แล้วมาเยี่ยมนะตอนนี้นี่เพิ่ง
เห็นว่าเพิ่งกลับมาไง
โอ้โหยังไม่ทำอะไรเพิ่งกลับมานี่ ยังไม่เก็บของเก็บอะไรเลยเนี่ยมาแล้วตอนนี้เฮ้ย
เรียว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 
ทำไมมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้วะเออเข้ามาเข้ามาอะไรวะ กูจะเข้าห้องน้ำนอนแก้ผ้าอาบน้ำอะไรไม่ได้เลยมาทำไมวะ
ได้ทำได้
ทำได้ทำได้ทำเลยพี่ตามสบายตามสบายเลย
บ้านพี่ทำอะไรทำเลย ทำได้ผมไม่ถือผมไม่ถือ
สบายเลยตามสบายเลยผมไม่ถือสบาย
มึงไม่ถือไม่ถือเองก็ได้ไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ลงมาลงก่อนเดี๋ยวช่วยถือ
โอ้เข้ามามาอะไรวะอยากดูอะไรจะเข้ามาทำไม
ดูบ้าน
อยากให้พาทัวร์บ้านที่กรุงเทพหน่อย
แล้วทำไมต้องอยากให้ดูของลับๆแบบส่วนตัวบ้างอะ
ของลับ มีอะไรครับ
ของลับไอ้ยิ่งอยากดู
เออยิ่งรับยิ่งอยากดูว่ามันใหญ่โตจริงไหม
เฮ้ยระดับคนแบบซุปตามันต้องอยู่รู้กินสบาย
นี่ไงนี่มันแบบ number one ในเมืองไทย
พาทัวร์หน่อยพาทัวร์
เนี่ยมีแค่เนี้ยแล้วไงอะ ดูอะไร
ตรงนี้คืออะไร
ดูเสร็จแล้วก็กลับไปเลย
ยังอย่าเพิ่งใจเย็น
เอาให้ดูอะไรอีกระดับไหนเนี่ยก็รู้อย่าดูดูดูนี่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 โซฟงโซฟานี่ไปดูราคาเลยหลักแสนทั้งนั้นแล้วเนี่ยที่นั่งนั่งอยู่เนี่ย
เอามาจากไหนเนี่ย โอ้
นี่ซื้อจากไหนพี่
โอ้อันนี้อยู่ของอเมริกานี่หมดเลย
สหรัฐอเมริกาเหรอ
น่าจะแถวกาฬสินธุ์ที่แบบไปซื้อแถวไอ้
เอล เอ เอล เอเอลเอ
แถวเลอะไรใช่แต่ว่าของดีนะของดีดูหนังหนังหนังฟอกหนังแท้ฟอกเลย
หนังตัวอะไร
หนังกลับหนังกลับ ของที่ใช้ปัจจุบันใช้มากที่สุดคือโซฟา
อืม
เราก็ต้องเลือกสิ่งดีๆเอะใครเข้ามาก็เชิญนั่งก่อนโซฟาก่อนโซฟาอย่างเดียวที่รองรับดาก
นั่งก่อน รับตูด
เออตูด
อืม
เออนี่นี่ดูดิดูดิของเขากำลังยังไม่เก็บอะไรมาก็ไม่ให้เสียงไม่เสียงอะไรก็คืออะไรวะ
อันนี้เป็นของที่ปกติไปที่อื่นก็จะเอาไปด้วย
เนี่ย ใช่นี่นี่นี่
มันมีอะไรบ้างครับมันมีอะไร
พก
มีอะไรบ้างครับ
บ้าง
นี่อย่างอื่นก็ต้องมีนี่เลยขาดไม่ได้เอาไปเตะ
เอาไปเตะ
แก้เครียดนี่ก็
เตะยังไงนะ
เตะ
มันเตะยังไงนะ เตะยังไงนะเตะยังไงนะ อุ้ย อุ้ย
หมายถึงเตะเตะนี้ที่ที่เป้าโอ้โ
อ๋อ
อ่ะล่อดิต้องเป็นคนล่อทางนี้
ห
เออ
ใส่ยังไงนะไม่ใช่หันเอียงรับกล้องได้ดิโหยมึงอยู่
นี่
production ปะเนี่ย
เตะอย่างนี้ อันนี้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
อุ้ย อุ้ย
พอแล้วพอแล้วรู้แล้ว
แปะ
เนี่ยที่แต่อย่างนี้เข้าใจไหม
แปะ การเออใช่ใจ
โทษฐานที่เข้ามาไม่ได้ไอ้เข้ามาไม่ไม่ให้นั่นไหมเอาไหม
เอามาครับพี่ครับ
นี่ลองเตะดูดิเอาลองเตะดูเขาถืออย่างนี้เตะ เออเตะ ให้เตะ
โอ้
เขาถืออย่างนี้
โอ้ เหนื่อย การคอเงี้ย อันนี้
อันนี้คือจับ
อาจารย์
เอาไว้ยุ่มไข่
มันมันเล็กไปหรือเปล่าสำหรับพี่บัว
เออจริงเลยจริง ตรงนี้มันมันเพิ่มขนาด
มันใหญ่ขึ้นได้ด้วยเหรอ
วันนั้นด่าเทรนเนอร์เอาไปไปปุ๊บเฮ้ยทำไมมันเล็กวะลูกพี่มันก็ไซส์เดิมนะแสดงของเรา
ถ้าเรายกเวทกล้ามมันจะใหญ่แสดงว่านี่ต้องมีออกกำลังกาย
เล่นดาบเล่นดาบเล่นเอ้ว
โอ เขาเรียกว่า balance balance
balance มันแบบลงนี่หมด
balance ดีโอ้
ใช่ นี่ก็ไว้เตียงนวดอันนี้ก็จะช่างทุกอย่างมันจะมีพร้อมนะนวมเนิมกระเป๋าเดินทางเราต้องนี่คือนักกีฬาต้องมีโปรตีนนี่คือน้ำมันนวดมีพวก ใส่โปรตีนชง
เช็ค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 
เช็ค
ค่าเช็คแปลก
ถ้าเช็คแปลกๆนะ เราต้องเช็คแรงๆใช่ไหมมันถึงจะ
นี่ขาดใช่มันต้องเขย่าทั้งตัวไม่งั้นถ้าเกิดไม่ออกแรงมันจะไม่ละลาย
ละลาย ละลายกินไม่ได้อีก
ใช่มีครบอันนี้ก็เป็นซากรองเท้าที่มากองกองไว้เพราะว่ามันมีที่เก็บนี่นี่มาดูนี่บอกอะไรให้พวกเองยังไม่รู้อะไรหรอกอะไรก็ยังไม่รู้ความลับพอเราจะไปแต่ละที่เราไปชกมาแต่ละที่
ความลับ หลายประเทศ
เราเออหลายประเทศหลายเวทีหลายคนพอเราไปชกมันเกิดเกิดเหตุการณ์แบบเราไปปะทะมาใช่ไหมเราเก็บมาไว้มาให้ดู
ว้าว
สะสมที่สะสมเลยนะนี่คืออะไรรู้ป่ะอันนี้ฟัน คู่ต่อสู้มัน โดนชกไปเองเก็บมาแบบนี้นี่นี่เลือดยังอยู่เลยเลือดยังอยู่เลยเลือดยังติดด้วยนี่คือฟัน นี่ดู สะสมนี่ฝรั่งวะดูดิฟันบอกแล้วอย่ามาเล่นกับขาใหญ่ใจไม่ถึงอย่ามาเล่น
อย่างนี้ก็มีเก็บแค่ฟันเหรอ
อืม
เออมี
นี่เก็บแค่ฟันนี่นี่ได้แค่ฟัน
อืม
บอกเลยไอเศษสมองเอาไปสตาร์ทอยู่ตัวนี้ยังไม่มา ตัวนั้นเอ่ออันนั้นนิ้วข้อข้อได้ข้อมาอันหนึ่งได้รู้สึกไปพูดไปมันองคุลิมานยังไงไม่รู้วะ
โอ้คุริมา
ไม่ใช่
แต่หนังหนังเราทำเป็นตัวนี้ไปรีดอยู่
ไปรีด
เราจะเอาไปตีกรอบใช่หนังฉีกหนังฉีกนั้นเราต่อยปุ๊บหนังแหกเราฉีก
เออตากแดด แหกเลย
ใช่มันกระดุนมาเราก็ดึงออกมาแล้วก็เอาไปตัวนี้เอาไปรีดใส่ใส่กรอบอยู่
โหดชิบ
โหดเกิน
กูว่าไม่ใช่นักมวยแล้ว
นี่มองกี่วะเนี่ยห้องน้ำมีอะไรบ้างห้องน้ำ
มีที่ขี้
เอาละครับเราจะได้ดูห้องน้ำขี้ซุปตาคนดัง
ใครอยู่ข้างนอกเปิดประตูด้วย ก็เป็นห้องนอนสบายๆแต่จริงๆแล้วเราอยากได้อ่างคาซี่
อะไรนะ
อ่างคาซี่
อ่างคาซี่
เพื่อที่ชกเสร็จหรือร่างกายเราปวดบวมร่างกายเราแช่อะไรนี้ใช่แต่ว่าเราต้องหาพื้นที่ใส่อ่าง
ถ้าปกติเวลาแช่อ่างนี่แช่คนเดียวหรือว่ามีคนอื่นแช่
ก็ก็ธรรมดาก็แช่คนเดียว
แช่คนเดียว
ถ้าเกิดเราอยากให้มันถึงก็ต้องมีคนนวดเทรนเนอร์เอาเทรนเนอร์มานวดใช่โค้ชอะไรเงี้ย
จ้างเทรนเนอร์ประมาณเท่าไหร่
สองพัน สองพันห้าแบบมีเกรดเขามีน้ำมันส่วนตัวอะไรเงี้ย
มีน้ำมันส่วนตัวด้วย
น้ำมันโรเบิร์ตของเขาก็ต้องนวดให้
มันโรเบิร์ต
อ่ะโอเคไปดูต่อไปดีกว่าอันนี้ปกติพี่บัวขาวนอนคนเดียวเลยไหมครับ
คือปกติก็นอนคนเดียวนี่ดูดูดูอันนี้ทีวีนี่ดูดูดูอันนี้ทีวี
ไหนทีวี
นี่ไปที่นอนเพิ่งนอนเสร็จพวกเองเข้ามาเพิ่งรู้ไปตอนรับพวกเองมามันก็เลยยุ่งเหยิง
ปกติเวลาแข่งพี่บัวนอนประมาณกี่โมงครับ
ปกติก็แล้วแต่จะง่วงก็ประมาณสักสี่ทุ่มกว่า
ต้องต้องนอนให้ครบ
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าเราจะนอนอ่าสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มไม่เกินห้าทุ่มครึ่งเราต้องนอนถ้าเกิดเราจะนอนสักสามทุ่มเนี่ยสิถึงสี่ทุ่มเนี่ยปุ๊บเราจะตื่นเร็วตื่นประมาณตีสี่ตีสามตีสี่ตื่นแล้วก็เราจะช่วงเช้าเราต้องลุกเร็วมันไม่ได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้อันนี้รถในฝันสักวันหนึ่งต้องเก็บ
ดีครับ
เก็บครับตอนนี้กำลังมีวัวสี่ตัวถ้าขายได้สี่ตัวนี้คิดว่าจะไปดาวคันนี้ให้ได้เลี้ยงวัวอยู่
ก็ยังยังขี่คันนี้ไม่ได้ก็ขี่วัวไปก่อน
แรงที่สุดแล้วคันนี้จริงๆอยากได้อย่างนี้มากเพราะเลยต้องมาชกมวยเพื่อที่จะหาเงินซื้อคันนี้ชีวิตได้แค่นี้ทำไง
แล้วตอนนี้หัวเตียงอะไรมีอะไรอีกไหมครับ
มึงไม่มีแล้วไม่มีแล้วมีมีแค่นี้แหละเฮ้ยดูอะไรวะอ๋ออันนี้ไอ้ปกเสื้อ
อ๋อ
เสื้อ
ป้ายข้างหลังใช่ไหม
ป้ายข้างหลังดูสุด
ป้ายเสื้อ
เอ๊ะรู้สึกคุ้นๆว่าใครเอามาวะเนี่ยอ๋อยี่ห้อเอาตัวยี่ห้อนี้ดังนะปกเสื้อยี่ห้อนี้ดัง
เฮ้ยใช่เปล่าไหนบอกเราคนเดียว
แก้วมึงระยำแล้วเนี่ย
หรือไอ้แก้วไม่อยากใช้ห้องพี่หรอก
แก้วมึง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 พูดดีๆแก้ว
แอบพาสาวมาหรือเปล่าพี่เอาดี
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุก
มึงเอาดีๆ
เป็นมุก
มึงเอามาเป่าเล่นใช่ไหม
ไม่ได้เป่า
ใช่พี่เราเป่าเล่น
แก้ว
ไม่ได้เอาเป่า
เนี่ยไอ้นี่มันจอมซนครับบอกเลยไอ้นี่จอมบันไลเลย แก้วใส่นี่มึงเล็กจังวะ
สี่เก้าก็มีหัวใจ
ฮะนี่ครับก็เป็นบรรยากาศดีมากครับนี่คือห้องเราเป็นโถงเราเป็นอะไรที่อยู่กันนักกีฬาไม่มีอะไรมากครับก็นี่ก็เป็นเขาว่าเรียกห้องเนาะห้องเก็บตัวของนักกีฬาอยู่กรุงเทพข้างล่างก็จะเป็นค่ายมวยไปด้วยกลับมากรุงเทพก็เราก็จะมาอยู่ที่นี่พักผ่อนที่นี่เตรียมตัวที่นี่แต่บ้านจริงๆเราอยู่ที่พุ่นบ้านเมืองสุรินทร์สุดๆบรรยากาศนะบอกเลยว่าทุกคนเห็นแบบปาดาถูกคืองามแท้ นะอ่ะผู้ใดอยากเห็นก็คอมเมนต์มาหัวเราะเองเนาะมันง่ายดีเออก็แบบมันสุดยอดนะใครอยากเห็นนะทรงบ้านบริเวณบ้านนู่นเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาว่าอยากเบิ่งซ้ำใดที่ถ่ายรูปมาให้เบิ่งมาสันเถาะอ่าแต่ตอนนี้ประธานเซตนะแต่ก็สิเสร็จแล้วล่ะอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ได้ติดตามจำไว้เวลามาก็ให้นักคิวมาด้วยไม่ใช่มาสลูเชล่าอย่างนี้มันไม่ได้มันไม่ได้ตั้งตัวดีนะใส่กางเกงเรียบร้อยขอบคุณครับติดตามที่ให้กำลังใจแล้วก็กำลังใจให้กันเลยไปนะสำหรับช่องไอ้ Buakaw Banchamek ก็มีอย่างให้เบิ่งเรื่อยๆจำนี้เด้อครับจุงกะ นอนต่อ